การทำเกษตรอินทรีย์ของเราคือ ข้อหนึ่งเนาะห้ามใช้สารเคมีทุกชนิดนะคะ
แล้วห่วง เออ
ปุ๋ยเคมี
แล้วห่วงนี้
ก็ห้ามนะคะ ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าต่างๆ ตรงนี้
มาสิ
ห้ามทั้งหมดเลยนะคะ ในการที่เราเข้ารวมกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะคะ ข้อตกลงของเราก็หลักๆก็มีแค่นี้ห้ามใช้ปุ๋ยเคมี ห้ามใช้สารเคมีทุกชนิดในการผลิตแปลงเกษตรอินทรีย์ที่เราขอใบรับรองกันนะคะ
อย่าเพิ่งจะมาถึงเนี่ย
อย่างที่พี่บอกว่าสำหรับขั้นตอนที่เราจะได้ใบรับรองกันคือต้องมีอะไรบ้างนะคะที่สำคัญเลยเราต้องมีการตรวจแปลงกันนะคะ ที่ปีที่แล้วที่หนูเคยให้ไปหนังสือเล่มสี เนี่ยยังอยู่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะการทำตามเขาเรียกอะไรการทำที่จะขอได้ใบรับรองเกษตรอินทรีย์ก็คือเราทำตามคู่มือเล่มนี้ เราก็จะได้เนาะมันก็จะมีด้านหลังที่มีแบบฟอร์มที่เป็น F4 นะคะ เป็นแบบฟอร์มตรวจแปลง นะคะ อยู่หน้าที่ 48 นะคะ ตรงนี้
อืม
เป็นเขาเรียก checklist ตรวจแปลงนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้ใบรับรอง พี่ๆก็ต้องทำตามขั้นตอนนี้นะคะ ตรวจในการตรวจแปลงกันอย่างที่ปีที่แล้วเราตั้งผู้ตรวจกันแล้ว4 คน4 คนหรือ5 คนมีใครบ้างนะคะ
ต้องดูในไลน์
จำได้ไหม ต้องดูในกลุ่มเนาะว่ามีใครบ้างที่เป็นผู้ตรวจนะคะ
<laughs> ต้องดูในไลน์กลุ่ม
เราก็จะทำการตรวจแปลงแบบนี้นะคะ3 ครั้งพอป้าพวงตรวจแปลงเสร็จแล้ว ก็เขียนสรุปมาว่าแปลงใครผ่านไม่ผ่าน ตรงนี้แล้วก็ส่งเอกสารนั้นให้เจี๊ยบนะคะ F4 ให้เจี๊ยบแล้วเจี๊ยบก็จะไปบันทึกเข้าระบบของมูลนิธิให้เพื่อส่งขอใบรับรอง ถ้าหากพี่ๆไม่ได้ตรวจแปลงไม่มี F4 ตัวเนี้ย มา3ชุด3ต่อ1คนเนาะเพราะว่า ในการตรวจแปลงเราต้องตรวจ3ครั้ง ตรวจ ตอนแรกก็คือตรวจตอนที่เขาเรียกอะไรเริ่มต้นการผลิตอย่างถ้าสมมติทำนา ตอนเตรียมแปลงก็ตรวจ1ครั้งนะคะ ก่อนปลูกแล้วก็ช่วงที่กำลังเจริญเติบโต1ครั้งนะคะ แล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต1ครั้ง แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำนาทำแบบสวนผสมต้มบึ้งอาจจะไม่สามารถที่จะแยกได้ว่า จะต้องตรวจช่วงไหนมันอาจจะไม่ตรงกัน แต่ว่าถ้าเรานัดกันตรวจก็คือใน1ปีเนี่ยค่ะ ก็นัดให้ตรวจตรงกันก็ได้ค่ะตรวจเขาเรียกอะไรตรวจหมุนเวียนกันตรวจอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถ้าไม่ได้ทำนาก็คือสัก2เดือนหรือ3เดือนตรวจ1ครั้งก็ได้ ให้มันครบใน1ปี แล้วก็จะได้เอาเขาเรียกอะไรเอาแบบฟอร์มสรุปในการตรวจเอามาส่งนะคะ แล้วเจี๊ยบก็จะบันทึกในระบบให้แล้วก็เพื่อขอใบรับรองที่มูลนิธิ
ตามรายชื่อ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเราตั้ง
สำหรับ การตัดสินให้ใบรับรองก็อยู่ที่เอกสารที่เราส่งไปนะคะ ว่าเราส่งไปยังไงเขาก็ตรวจตามเอกสาร แต่ถ้าสมมติว่าเจ้าหน้าที่เขาสงสัยว่าตัวนี้มันถูกไหมหรือไม่ถูกเขาอาจจะโทรกลับมาถาม หรือว่าถ้าเขาสงสัยในแปลงเขาอาจจะลงมาตรวจ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยลงมาเองเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาน้อยนะคะเขาก็จะพิจารณาตามเอกสารที่เราส่งไป ถ้าเราเขียนละเอียดเขียนสมบูรณ์ ก็มีโอกาสที่จะผ่านได้ใบรับรองนะคะยังไงก็ตามที่ให้ไป ส่วนวันนี้ใครเป็นสมาชิกใหม่เดี๋ยวเอาเล่มนี้กลับไปดูที่บ้านค่ะ เพื่อดูว่ามันมีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างนะคะ ส่วนการตรวจแปลงก็ ไม่ได้ยากเนาะส่วนมากผู้ตรวจที่เราตั้งไว้ก็จะเป็นคนที่เคยอบรมการตรวจแปลงมาแล้วนะคะ อย่างลูกป้าพวงก็เคยเนาะเขาก็น่าจะเข้าใจก็ตรวจตามนั้นได้เลยนะคะ
วันนั้นเราตั้งใครเนี่ย
ละ
ต้อง
น้ำปลาไข่อ่ะ
ก็คือจะไม่ตรวจแปลงตัวเองนะคะ
กำลังหาชื่ออยู่
อย่างป้าพวงเป็นผู้ตรวจก็ต้องตรวจแปลงที่รักแปลงพี่เนี่ย3คนพอเป็นแปลงที่รักอย่างเงี้ยแล้วเป็นแปลงป้าพวงเองป้า
ใช่
มีอาจารย์เอกบางประมา
พวงก็จะตรวจไม่ได้ ก็ต้องให้คนอื่นตรวจให้นะคะ
แล้วก็ต้อง
ต้องไขว้กัน
ต้องตรวจไขว้กันค่ะห้ามตรวจแปลงตัวเอง ส่วนการตรวจก็จะไม่ยากนะคะ ก็คือตามเอกสารก็จะมีติ๊กแล้วก็จะมีช่องให้แค่แบบตอบว่าใช่ไม่ใช่นะคะ ถ้าจะได้ใบรับรองไหมก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ ถ้าพี่ตรวจแปลงก็มีส่งไปก็มีโอกาสได้ใบรับรอง ส่วนถ้ายังไม่ได้ตรวจแปลงก็ยังจะเป็นกลุ่มแบบนี้ต่อไปก็คือยังไม่ได้ใบรับรองค่ะ มันอยู่ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ ในการที่ว่าเราจะได้ใบรับรอง PGS ไหม ค่ะ
อืม
ก็ตัวนี้นะคะทำปุ๋ยหมัก ซองเนี้ยค่ะจะทำได้1 ตันเนาะแต่ถ้าฉีกซองทุกซอง ฉีกใช้แล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ให้หมดนะคะ ก็อันนี้ใช้วัสดุก็เป็นพวกใบไม้แห้ง เป็นพวกเศษหญ้าแห้งฟางแห้งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งตันนะคะ แล้วก็พวกขี้วัวขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะประมาณ200 กิโลนะคะ แล้วก็เป็น น้ำหมักชีวภาพพลซองเนาะประมาณ10 ลิตรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราหมักแล้ว
ถ้าเรากะประมาณยังไงถ้าตันหนึ่งทีเราก็ชั่งไม่ได้ <laughs> อยากกะยังไง
ใช้เป็นเข่ง
เวลากะ อะไรนะคะ
กะใบไม้ยังไง
กะไปไหม
ประมาณเอาก็ได้ค่ะพี่อย่างแบบ
มาเป็นเข่งไงป้ารัก
สมมุติถ้าเราจะให้มันเป๊ะๆคืออย่าง
เข่งอะ กี่เข่ง
เนี่ยมด
เข่งหนึ่งมันประมาณกี่กิโลกรัมอะไรเงี้ยค่ะเข่งหนึ่งมันถึง
ใช้ใบไม้สี่เข่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คูณจำนวนเข่งเอาก็ได้
ใช่
แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องทำถึง1 ตันอย่างที่น้องว่าก็ได้
ใช่ของ
พี่มี200 กิโลกรัมก็สามารถทำได้500 กิโลกรัมก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าแปลงเราไม่ได้ใหญ่นะทยอยทำก็ได้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าตามสัดส่วนเขาแนะนำแบบนั้นแต่ว่าเราสามารถล
ถ้า ถ้า1 ตันมันจะแบบ
ดวัสดุอื่นลงได้
ท่วมหัวหนูอะใช่
รถคันรถสิบล้อ
ใช่ว่าประมาณหัวประมาณเกือบน่าจะถึงหัวหนูอย่างเงี้ยค่ะใช่ประมาณ
น้องสูง2 เมตรแน่เลย
ใช่มันสูงใช่
แต่พี่
หนูไม่ถึงสอง
ยาวของพี่อยากเอา
เหรอ
ใช่
กองไว้นานๆแล้วอ่ะ
อ๋อ ก็ถ้าสมมุติว่า กะคร่าวๆก็ได้ค่ะว่าถ้าเราหนักประมาณนี้แล้วก็เขาจะหนักประมาณไหนเงี้ยค่ะเอาคร่าวๆก็ได้เนาะแล้วก็ฉีกซองนะคะก็คือทุกตัวจะต้องผสมน้ำก่อนแล้วก็คนถ้าซองใหญ่เนี่ยค่ะก็คนประมาณสัก10 นาทีซองเล็กซองน้อยๆเนี่ยค่ะก็คนประมาณ5 นาทีแต่ถ้าคนดีๆก็คน10 นาทีดีกว่านะคะ
นะ
ให้มันตื่น
ใช่เขาจะได้ตื่น
อ๋อ
ตื่น
ใช่แล้วก็อันนี้เนาะถ้าเป็นพวกใบไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มย่อยแล้วค่ะก็เวลาดูเนาะก็เอาลองเอามือสอดเข้าไปในกองปุ๋ยอะค่ะว่าเขาเริ่มเย็นไหมเพราะว่าตอนแรกๆที่เขาหมักเนี้ยค่ะเขาจะร้อนนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปใช้เยอะมากเลย
แล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนาะที่เราหมักก็หมั่นกลับกองค่ะหรือว่าถ้าไม่สะดวกกลับกองก็มีพวกท่อแป๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจาะรูมันเนาะแล้วก็เสียบมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแม่โจ้เขาก็ทำแล้วก็มีหลายๆที่ก็ทำอย่างในสุพรรณก็มีทำค่ะเจาะไม้ไผ่เอาลงเข้าไป
อืม อืม อืม
ให้มีอากาศให้จุลินทรีย์เนาะเพราะว่าบางคนก็แบบอายุเยอะ <laughs> กลับกองไม่ไหว <laughs>
เจอแป๊บเจอแป๊บเนี่ยมองเห็นแป๊บบ้านเนี่ย
หนูเอา
ท่อ PVC ก็ได้มั้ง
วัสดุอุปกรณ์
อะไรนะคะ
ท่อ PVC ก็ได้มั้งเออ
ได้ค่ะเพราะท่อ
นั่นน่ะ
PVC ก็ได้หรือว่าเป็นไม้ไผ่อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเผื่อแบบ
อืม
PVC มันดูไม่ค่อยอินทรีย์แต่ว่าถ้าเราถนัดก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ่า
ใช่
ไม้ไผ่ก็ดี
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก็คือกลับกองประมาณ ถ้าขยันก็ประมาณสัก2 อาทิตย์ครั้งก็ได้
อ๋อสอง
ใช่
อืม
นะคะ
ถ้า
ที่พัฒนาที่ดินค่ะ ก็คือ พอไม่มีน้ำก็คือไม่ย่อยเลย แต่พอมีน้ำมาฝนมาก็ย่อยดีมากเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยว อ๋อใช่
โอเค แล้วก็ตัวนี้เนาะที่ทำเมื่อปีที่แล้วนะคะพอดสอง
ของถังนี้ที่เราทำกันปีที่แล้วค่ะ
ฮอร์โมน ใช่ ฮอร์โมนพืชนะคะ อีกชื่อหนึ่งฮอร์โมนพืชเนาะหรือว่าน้ำหมักชีวภาพนะคะ ก็อันนี้ ซองหนึ่งทำได้50 ลิตรค่ะ ก็อย่างที่ปีที่แล้วเรามีหน่อกล้วยเนาะใช่ปีนี้ก็มีหน่อกล้วยนะคะ ให้คนสับมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ไม่ทำเลย
ปีที่แล้วหนูช่วยสับ
ให้ใครทำเรื่อง
ค่ะก็อันนี้เนาะวัสดุก็ประมาณสัก30-40 กิโลอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเรื่อง เห็นไหมก็ไม่ใช่ไม่นา
แต่ว่าถ้ามีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
มีอะไรไก่
มีก็ใส่ไป <laughs> ได้เลยนะคะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้ซองหนึ่งใช้กากน้ำตาล10 กิโลนะคะ เป็นกิโลใช่ค่ะ
10กิโล
แล้วก็อันนี้ ถ้าเรามีวัสดุเนาะก็ใส่น้ำให้ท่วมวัสดุเลยอะค่ะใช่แล้วก็ถ้าสับให้มันย่อยๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
10 กิโลเพื่อไป
ก็จะยิ่งเป็นเร็วเป็นน้ำหมักเร็วอย่างเงี้ยนะคะ
พี่ถามหน่อยสิ หน่อกล้วยนี่หมายถึงทั้งต้นหรือยังไง
หน่อกล้วยมันจะสูงประมาณสักไม่เกินร้อยไม่เกิน150เงี้ยค่ะ
ไม่เอาใหญ่มา
ตัวประมาณเอวเรา
อ๋ออ่ะเราต้องเป็นกล้วยตัดแล้วเอ้ยตัดตกเครือแล้วหรือยังไม่ตกเครือ
ไม่ค่ะเป็นกล้วยหนุ่มกล้วยหนุ่มกล้วย
เล็กก็กล้วยเล็ก
อ๋อ
สาวกล้วย
กล้วยเด็ก
นอก
เด็กกล้วย
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เบบี
ที่
อ๋อ
นอกกล้วย
มันจะเพิ่งโผล่มาใช่ไหม
อ๋อ
หน่อกล้วยค่ะหน่อกล้วย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อ่อน
ก็คือเวลาเราเอาเราจะไม่เอาพวกใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรากเลิกไม่
อืมอืม
เอาไปตอน
เอาแบบแค่อย่างเงี้ยค่ะ แค่ตัวประมาณเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มา
เออเออ
บดให้มันให้ชิ้นเล็กหน่อยยิ่งเล็กก็ยิ่งย่อยง่าย ยิ่งแบบพวกฮอร์โมนยิ่งออกง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นให้ก็กลับ
ถ้า
ถ้าเป็นพวกหน่อกล้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็หมักสักประมาณ2 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างสับปะรดที่พวกหนูหมักก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าสับปะรดมันจะเป็นกรดเป็นเปรี้ยวๆก็จะย่อยง่ายค่ะ
อืม
ถ้าเป็นพวกเขียวๆอะไรเงี้ยเนาะพวกผักผลไม้ที่มันไม่ค่อยมีกรดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณ2 อาทิตย์ถึงจะย่อยนะคะ แล้วก็พอเขาย่อยแล้วเนาะมีฝ้าแบบฝ้าที่เป็น น้องจุลินทรีย์เขาก็ แยกกากแยกน้ำนะคะ จะได้แบบเก็บได้นานก็ใช้ให้หมดภายใน6 เดือนนะคะใช่เพราะว่าถ้าเกิน6 เดือนมันประสิทธิภาพจะน้อยลงนะ
หอม
พอดอสองนี่ไปลดประเภทพระพืชอะไร
ลดได้ทุกชนิดเลยค่ะ ทั้งไม้ดอกไม้ผล
อืม
แล้วก็ไม้ยืนต้น
อืม
น้องมาผสมอีกทีไหม
ใช้ได้หมดเลยค่ะ
ไม้ป่าก็ได้อะไรพวกนี้อืม
ไม้ป่าได้ค่ะแต่ว่าพอดสองก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้กับไม้ดอกเนี้ยค่ะ ก็ลดไป สัก1 ต่อ 100อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าปกติ
ต้องผสม
มากแล้ว
อันเนี้ย
น้ำ
น็อกนะ
คือ 3 ซีซีต่อ
เหมือนที่
เข้มแล้วผักน็อกเลยนะ
50 ลิตร
อืม
อันนี้เข้มข้น
ใช่ปกติถ้าเป็นพืชผักปกติเนี่ยค่ะ ก็เป็น
ต้องผสมน้ำ
3 ซีซีต่อ 50 ลิตร
มันช่วยให้โตเร็วเหรอคะ
ก็ช่วยเร่งดอกเร่งใบค่ะเร่งรากด้วยการเจริญเติบโต
อ๋อ
พวกแต
อืมอืม
กอะไรแตกยอดแตกกิ่งอะไรค่ะ น่าจะเป็นฮอร์โมน มันจะมีฮอร์โมน3 ตัวค่ะ พวกออกซิน จิบเบอเรลลิน แล้วก็ไซโตไคนิน ใช่ <laughs> เผื่อแบบว่าเขาอยากได้ตัวนี้พอดี
แต่รู้แต่ว่าถ้าผักที่กำลังจะโตอะถ้าหน่อกล้วยเนี่ยมันจะช่วยยืด
ค่ะมัน
รู้
ใช่ค่ะ
ช่วยยืด
แค่นั้นนะน้องจิ๊บอะ
ใช่เพราะ
อืม
จิ๊บปริน
ว่าถ้าอยากได้ตัวไหนเยอะก็ถ้าสมมุติอยากได้พวกผลหรือว่าดอกอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำให้เป็นพวกผลไม้แต่ว่าถ้าอยากได้ยืดยืดอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นตัวหน่อกล้วยใช่
หน่อกล้วย
อืม
มันขึ้นอยู่กับวัสดุที่หมักเลยค่ะว่าเขาจะได้พวกฮอร์โมนตัวไหนได้เยอะกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม
แต่ที่บ้านหน่อกล้วย
ลงลึกไปไหม
ที่บ้านฮอร์โมนหน่อกล้วยเนี่ยเอาไว้สำหรับย่อยสลายฟาง
ค่ะถ้าทำนา
เราทำนาก็คืออันนี้จะใช้
อันนั้นก็ได้ค่ะ
ก็ใช้กับนาได้ค่ะพอด
เยอะ
อืม
สองก็
ใช่
ใช้นาเยอะ
ใช้ตอนหมักตอซัง
หมักต่อสั่ง
นะคะไม่ให้เขาไม่ให้เผาเนาะทำเกษตรอินทรีย์เรา
ได้
ใช่ของอ้ำ
เผาไม่ได้นะคะข้อห้ามเป็นข้อห้ามหนึ่งในการทำเกษตรอินทรีย์ห้ามเผาถ้า
ก็ใช้ฮอร์โมนหน่อ
ค่ะ
ทำนาก็หมักตอซังใช้พอดสองช่วยได้นะคะประมาณ5
ใช่
ลิตรต่อไร่แล้วก็ปล่อยไปกับน้ำช่วยหมักค่ะ
ใส่กับน้ำ
หรือว่าใช้ตอนข้าวโตก็ได้ค่ะประมาณสัก10 วัน30 วันหรือ60 วันก็ปล่อยไปกับน้ำเหมือนกันอัตราส่วนก็5
ถ้าใช้
ลิตรต่อไร่เหมือนกันค่ะ
ถ้าพอเราสองเอาไว้หมักก็สักดูอีกเอามาสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะดูว่าเขาย่อยไหมถ้าย่อยแล้วก็ตีปั่นได้เลย
โอ้ยนี่หลายอาทิตย์แล้ว
เพราะว่าเขาให้เวลามาสัก 10ถึง 14 วันแต่หนูว่า
รออยู่เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยใส่แล้ว
ถ้าย่อยดีๆอะไรเงี้ยค่ะน้ำถึงก็น่าจะ7 วันก็ได้แหละ แล้วก็มีคนบอกว่าอาทิตย์เดียวก็เริ่มย่อยแล้วอะไรเงี้ย ได้ ตัวที่3เนาะอันนี้จะเป็นไตรโคเดอร์มานะคะไตรโคเดอร์มาหนูจะเอามา2อันเนาะก็จะเป็นพอด3นะคะที่หมักกับปุ๋ยหมักเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นพอด14อันนี้คือใช้ได้เลยแต่ว่าหนูขอบอกพอด3ก่อนเนาะอันนี้มันจะดีตรงที่ว่าเขาหมักกับปุ๋ยหมักแล้วเขาก็จะได้ทั้ง
อืม
ไตรโคเดอร์มานะก็แล้วก็บาซิลัสนะคะตรงนี้จะมีอยู่2ตัวนะคะก็คือไตรโคเดอร์มาที่เป็นลาเขียวเนาะแล้วก็บาซิลัสที่เป็นเส้นใยสีขาวๆนะคะคือถ้าเราหมักกับปุ๋ยหมักแล้วทำไมไหนว่าไตรโคเดอร์มามันเขียวๆไงแล้วทำไมมีแต่ขาวๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
บางทีคือมันบาซิลัสเขาขึ้นเยอะกว่าแต่คือไตรโคเดอร์มามันอยู่กับกองปุ๋ยอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะดูไม่ค่อยออกนะคะเพราะปุ๋ยกองปุ๋ยมันก็สีน้ำตาลดำๆไตรโคเดอร์มาก็เขียวๆนะคะก็อันนี้เนาะก็จะใช้ปุ๋ยหมักประมาณ300โลนะคะคือถ้ามีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็อันนี้ซองหนึ่งแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปก็คืออันนี้ค่ะคือฉีกซองละลายน้ำเนาะคนประมาณ 5-10 นาทีนะคะถ้าคนดีๆก็คือคน10 นาทีนะคะแล้วก็เอาน้ำตรงนี้ค่ะที่คนไปราดกับกองปุ๋ยหมักแล้วก็ถ้าที่
อืม
นี่อะไรกันเนี่ยอะไร
ดีเนาะมี พวกลำเนี้ยค่ะก็ได้นะคะสักกำมือหนึ่งเนี่ยค่ะหรือว่าถ้าเรามีเยอะก็2กำมือเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะให้มันเป็นอาหารจุลินทรีย์แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เขาก็ทำกับพวกปุ๋ยหมักธรรมดาก็ได้นะคะแล้วก็
อืม
คลุกเขาให้เข้ากันเนาะแล้วก็รักษาความชื้นสัก60รู้ไหมคะ 60% ประมาณเท่าไหร่
ให้มันชื้น
ก็คือเวลากำเนี้ยค่ะ ก็เวลาเราบีบเนาะมันจะปั้นเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเรากำแล้วแล้วมันแตกก็คือมัน
ไม่ได้
ไม่ค่อยชื้นก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็คลุกใหม่ แต่ว่าถ้ามัน บีบแล้วน้ำมันไหลออกจากมือเราอย่างเงี้ยค่ะผ่านมือเราเนาะก็ให้เติมปุ๋ยหมักเข้าไปนะคะ ให้มันปั้นเป็นก้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ เอาพวกผ้าใบเนาะหรือว่าเป็นไวนิลอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปวางทับ แล้วก็หาอิฐหรือหินสักก้อนเงี้ยค่ะมาทับมันอีกทีหนึ่งจะได้ผ้าใบไม่ปลิวนะคะ
อืม
ก็จะได้รักษาความชื้นด้วยเนาะอันนี้ค่ะคือทุกตัวเนาะหนูแนะนำว่าให้ทำในที่ร่มนะคะ แต่ว่าถ้าพอดหนึ่งเนี่ย เราไม่มีที่ร่มก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบางทีเราแบบเอาสะดวกไว้ใกล้แบบตรงที่ แปลงเราอันนี้ก็ได้ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยค่ะที่เป็นที่หนูบอกเนาะก็คือแนะนำว่าให้ทำที่ร่มนะคะจุลินทรีย์จะได้เดินดี เราไม่ชอบแดดแดดใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบแดดเหมือนกัน
อืม
เอาแต่แล้วถ้าแดดแล้วมีผ้าคลุมได้ไหม
อันไหนคะ อันนี้
ใช่ที่จะ
หนูไม่แนะนำเพราะว่าตัวไตรโคเดอร์มาเขาไม่ค่อยชอบร้อนค่ะใช่ เพราะอย่างบางคนเขาก็จะ
อืม ลำไรอะ
อะไรนะคะ
ลำไร
ลำไรได้อยู่ค่ะก็คือ
อืมหรือแดดเป็นบางเวลาแดดเช้าอะไรเงี้ย
แดดเช้าได้ค่ะ แต่แดดบ่ายไม่ควรค่ะเพราะร้อนไป
อืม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 
ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าแดดมากๆเนี่ย คือเส้นใยขาวจะขึ้นมากกว่าตัวเขียว ตัวเขียวก็คือไตรโคเดอร์มาเนาะที่ป้องกัน
อืม มันช่วยอะไรอะตัวเนี้ย
รากเน่าโคนเน่า
ไม่เชื้อราไง
อันนี้จะป้องกันโรคทางดินค่ะรากเน่าโคนเน่าเน่าเน่าคอดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนช่วงที่เป็นเชื้อราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไตรโคเดอร์มาเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรราชาของเชื้อรา
อืม
ใช่กำจัดทุกตัว
แล้วพี่ใส่ทำแกบอะที่พี่บอกพี่ใส่
ค่ะ
พี่ก็เอาราดไปพร้อมกับพองดอหนึ่งได้ไหม
แกบอ๋อได้ค่ะแกบก็คือใช้พอดหนึ่งได้ค่ะ
ไม่ไม่ไอตัวเนี้ย
อ๋อจะใช้พร้อม
ผสมกันเนี่ย
อ๋อถ้าหมักพร้อม
กัน
เออ
กันหนูไม่แนะนำหนูแนะนำว่าให้หมักตัวพอดหนึ่งให้เป็นก่อนแล้ว
มันตีกันนะ
อ๋อให้มันหมดฤทธิ์ร้อนก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้ราดใช่ไหมอืม
ค่อยอันนี้ ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่าตอนเราหมักพอดหนึ่งมันจะร้อนนะคะร้อนมากด้วย
อืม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 
ใช่แล้วแต่แล้วก็ไตรโคเดอร์มาเขาไม่ชอบแต่บาซิลัสเขาพออยู่ได้ ใช่ประมาณนี้
อืม ก็คือให้มันหมดฤทธิ์ก่อนแล้วสัก2 เดือนแล้วพี่เดือนกว่าอะไรที่พี่บอกแล้วก็ให้พี่เอาตัวนั้นราด
อ่า
ใช่ค่ะ
ต่อ
แล้วก็
ตัวนั้นเป็นที่
เขา
ใช้วัสดุคือปุ๋ยหมักในการทำค่ะเป็นปุ๋ย
อืม
ใช่
ที่หมักสมบูรณ์แล้วค่ะ
อ๋อก็คือที่
พี่ก็มาทำ
ผ่านขั้นตอนหมักแล้วใช่ป่ะ
พอดสาม ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ค่อยมาทำตัวนี้ต่อ
แล้วก็เอามานี้ที
ก็คือกลับกองเหมือนอะไร process เหมือนเดิมอ่า
ค่ะที่มันหมักแล้วย่อยสลายสมบูรณ์และที่มันไม่ร้อนและที่มันสามารถเอาไปใช้ในแปลงได้แล้วค่ะตัวนั้นเอามาทำตัวนี้ต่อจะได้เป็นพอดสามที่เป็นปุ๋ยหมักไตรโคเดอร์มาไปช่วยในการโรครากเน่าโคนเน่าพวกนี้ค่ะ
เออเออ อืม เออ อ๋อแล้วกี่ระยะเวลา
อันนี้ประมาณสัก4 วันก็ขึ้นเขียวขึ้นขาวแล้วค่ะใช่
อ๋อใช้ได้แล้วโอเค
ค่ะก็ประมาณ4-7 วันก็อยู่ที่ว่าเชื้อรามันเริ่มเดินแล้วพี่เห็นว่าสีเป็นเชื้อราที่เป็นใยเหมือนใยแมงมุมสีขาวหรือว่าขึ้นสีเขียวนิดๆอันเนี้ยพี่ไปใช้ได้ละประมาณไม่เกิน7 วัน
อืม โอเคพี่เข้าใจแล้วอ๋อมันต่อเนื่องจากเกาะเบอร์พอดอหนึ่ง
ใช่
ก็
โอเค
ค่ะทำต่อจากตัวนั้น
ถ้า4 วันยังไม่ขึ้นก็พี่รออีกสัก3 วัน
ได้ได้
หรือว่าเปิดดูทุกวันก็ได้ค่ะ
คือพูดง่ายๆตอนทำเนี้ยมันจะขึ้นพอดอหนึ่งที่พี่ทำมาแล้วกองหนึ่งอะนะมันขึ้นราคาเอ้ยขึ้นอะไรขาวๆอะตอนที่พี่กลับกองพี่เห็น
ค่ะ
อืม
ไอ้แล้วพอเสร็จแล้วมันสงบแล้วเราก็อันนั้นมันก็จะเป็นขั้นตอนเขียวๆแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่จะเป็นแต่ว่าตัวนี้พี่ทำเสร็จแล้วพี่สามารถเอาไปใช้เป็นปุ๋ยหมักใน
เออ ได้
แปลงได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ทำเพราะว่าเอาไปช่วยพวกโรครากเน่าโคนเน่าค่ะเป็นเชื้อ
ได้ อืม
ราไตรโคเดอร์มา
แล้วไอ้ที่เป็นโรคสนิมใบมะนาวก็น่าจะอีตัว
พวกแคน
แคนเกอร์เหรอคะ
นี้ละมั้งอืม
เกอร์ก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้ค่ะ
แคนเกอ ร์จะเป็นพอด14ไปเลย
อ๋อโอเค
ใช่แนะนำว่าฉีดพ่นเลยเพราะว่าถ้ารอน่าจะนานเพราะแคนเกอร์น่าจะลงเยอะแล้ว4 วันผ่านไป
อืมของพี่ มะนาว50-60ต้นเป็นหมดเลยอะ
แต่ก็ ถ้ามันขึ้นแล้วค่ะเริ่มลามก็แนะนำ14ไปเลย
ต้องตัดออกหมดเลย
จะได้ฉีด
หนอนชอนใบอืม
แคนเกอร์ ตัดออกมาให้มันโล้นเลยเดี๋ยวมันแตกออก
แล้วก็หนอนชอนใบด้วยเยอะ
ก็ รักษาใหม่ดูแลใหม่ให้แปลงใหม่
ใช่
แล้วก็พอด6นะคะก็ถ้าบ้านใครมีบ่อน้ำพวกเล้าหมูเล้าไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าดับกลิ่นได้นะคะก็คือ
ใช่ อืม
ใช้แค่ซองนี้เนาะแล้วก็กากน้ำตาล10กิโลนะคะแล้วก็น้ำเนาะถ้าอย่างถังที่เราเคยไปรอบแรกนะคะก็ประมาณครึ่งถังนะคะก็แล้วก็ใช้อันนี้เนาะแล้วก็กากน้ำตาลนะคะหมักประมาณสัก7วันแล้วก็เอาไป เทลงไปในบ่อได้เลยดับกลิ่นได้เลยนะคะอันนี้ทำง่ายค่ะทำง่ายคล้ายๆพอด2เลยพอด2ก็ใช้กากน้ำตาลตัวนี้ก็ใช้กากน้ำตาลเหมือนกัน
ค่ะคลิปได้ไหมอ่ะช่องสวนสุพรรณหรรษามีลิขสิทธิ์ไหม
อ๋อได้ ไม่มีค่ะ
หนูก็พอด7นะคะตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นสมุนไพรไล่แมลงนะคะตัวนี้จะเป็น
โอ
สมุนไพรไล่แมลงเนาะไม่ฆ่าแมลงนะคะคือก็คือไล่จากบ้านเราไปบ้านเพื่อนเนาะสดก็จะใช้วัสดุเยอะหน่อยเนาะพวกสมุนไพรก็สัก30กิโลอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นสูตรสมุนไพรแห้งก็ใช้10กิโลพอค่ะเพราะว่า สมุนไพรแห้งเราเขาเรียกอะไรไอ้พวกน้ำในพวกสมุนไพรเนี่ยค่ะระเหยออกไปแล้วคือเราต้องการน้ำมันของ วัสดุอันนี้นะคะก็คือต้องการวัสดุ ต้องการน้ำมันของสมุนไพรพวกนี้เนาะเพราะว่าถ้าแห้งแล้วก็คือน้ำระเหยไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะก็อันนี้เนาะทุกถ้าอย่างเป็น สมุนไพรแห้งก็จะใช้กากน้ำตาลสัก20กิโลนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสมุนไพรสดก็ใช้10กิโลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมักประมาณเดือนนึงค่ะก็ทุกตัวนะคะก็ถ้าเป็นพอน2กับพอด7เนาะก็ทุกวันสัก คนวันละ1ครั้งอะไรเงี้ยค่ะน้องเขาจะได้แบบ ทั่วถึงกับวัสดุอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จุลินทรีย์จะได้ทำงานได้ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มอากาศให้เขาด้วยแล้วก็ตัวนี้ค่ะก็ เอาไปฉีดพ่นทุกๆ7วันก็ได้นะคะผสมน้ำ1ต่อ1ต่อ100อะไรเงี้ยค่ะใช่ ก็อัตราข้างอัตราที่หนูไม่ได้บอกอะไรบ้าง <laughs> ดูข้างหลังได้นะคะเผื่อหนูลืม
โอ้พี่ปลูกมะเขือแล้วมันเป็นไอโรคอะไรนะเพลี้ยขาวๆหลังใบ
เพียแป้งไหมคะ
เอาเพียแป้ง
เออ
เพียแป้งอันนี้ก็เอาไปผสมได้ค่ะก็ พวกสมุนไพรสดก็ทำได้เหมือนกันพวกเครื่องต้มยำอย่างเงี้ยค่ะขิงข่าตะไคร้
อืม
ใบมะกรูดพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันชอบขึ้น
แต่ว่าถ้าที่ดีก็เนี่ยค่ะที่หนูเอามาให้
อืม ไอ้ที่มันเป็นดำๆตามต้นมะเขือพวงอะก้านนะมันก็เพลี้ยอะไร
ใช่ ที่นั่นแหละมันมาด้วยไง
อันนั้นมันผสมเชื้อราแล้ว
เออก็ใช้นี่ได้เหมือนกันนะ
เชื้อราด้วย
ได้
เป็นเชื้อ
อืม
ค่ะก็
ราแล้ว
อันนี้น้องก็หนูให้เมล็ดสะเดาไปแล้ววันนี้ก็เอาไปหมัก
พี่ ถ้าทั้งต้นนะพี่ตัด
สักเดือนหนึ่งแล้วก็
อืม
ทิ้ง
ไปฉีดอย่างเงี้ยค่ะฉีดทุกๆ7 วันหรือ
ใช่ค่ะมันถ้ามันเป็นต้นแล้ว
อ
ว่าฉีดทุก
ตัดทิ้งมันไม่ทัน
ืม
แล้วแต่ง
แล้ว
ถ้าที่ดีก็คือฉีดสักประมาณ2
ใหม่
อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยเอ้ยอาทิตย์ละ2 ครั้งไม่ใช่2 อาทิตย์ครั้ง
อืมอืม
อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะเพราะว่า
ให้ดี
มันเป็น
ใช้แยกดีกว่าค่ะใช้แยกดีกว่า
แยกดีกว่า
ใช่เพราะว่าหนูก็
ที่
แต่ละตัวให้
บ้านพี่ที่เพื่อน
ไม่เคยเหมือนกัน
แยกไปใช่ไหมคะ
พี่ตรวจดินด้วยนะ
ดีกว่า
อืม
ดินดี
ใช่ไหม
เพราะว่าอย่าง
อินทรีย์
หนู
จุลินทรีย์พอดสอง
วัตถุดี
หนูอะตอนให้เขาเช่าอะโอ้มันใช้เคมีเยอะแถวนั้นน่ะ
เขาแค่ประมาณสัก ครึ่งเดือนเขาก็ได้แล้วค่ะแต่นี้เดือนหนึ่งบางทีมันแยกไม่ออก
พักมา 4-5 ปีก็ได้แล้ว
เหรอต้องกี่ปีถึงจะพ้นน่ะ
ว่าแยก
4-5 ปีอ่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ถ้าเกิดพื้นที่เราเขาใช้เคมีมาก่อน
ก็อยู่
เขาทำนา
ประมาณ
ที่ว่าพี่ปลูกอะไรถ้าเป็นไม้ผลก็จะ18
เออ
เดือน
อ
อืมื
ม
นับจากวันที่เลิกใช้สารเคมีไป18เดือน
จดไว้
เออเออ
ก็
เลย
เออ
เข้าสู่
นี่ไงอยู่ในคลิป
ระบบเกษตรอินทรีย์ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นผักก็12เดือน
อืม อ
ค่ะเป็นข้าวเป็นืผักก็12เดือนที่อายุสั้น
ม
แต่บางทีมันก็ตรวจเจอนะในดินบางทีมันสะสมนะ หลุดเจอไหม
ไม่เขาไม่ค่อยตรวจกันค่ะเขานับเป็นระยะเวลานอกจากว่า
อ๋อ
อืม
แต่เขาไม่ค่อยตรวจดินที่เราไปตรวจเนี่ยเราไม่ได้ตรวจดูสารเคมีนะคะเราตรวจธาตุอาหารเพื่อ
อ่าใช่ ธาตุอาหาร
ให้คำแนะนำในการจัดการดินที่
ค่ะ
ทำให้เพิ่มผลผลิตหรือว่าลดต้นทุนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ส่วนถ้าเวลาเขาตรวจว่ามีสารเคมีไหมส่วนมากเขาจะสุ่มตรวจเป็นผลผลิตผักว่าตรวจมาได้ฉีดยาไหมอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
อันนี้ทำตามได้ไหมคะยากไหมเมื่อกี้อันนี้คือชุดที่กลับไปแล้วทำได้เลยนะคะก็สมุนไพรวันนี้ส่วนชุดที่หนูให้ไปก็จะทำได้50
โอเค
ลิตรนะคะตัวนี้1ซองสมุนไพร10 กิโลกรัมแต่วันนี้ได้ไป8 กิโลกรัมเนาะ แล้วก็กากน้ำตาล10 กิโลกากน้ำตาลเนี่ยแกลลอนหนึ่งหนูใส่มา20 กิโลกรัมนะคะพี่ก็ใส่ครึ่งหนึ่งก็10
อ๋อได้
กิโลกรัมสำหรับการทำ1ชุด
อ่า
ส่วนถ้าตัวนี้พี่จะทำให้มันได้100 ลิตรเลยก็ใช้นี่2ซองแล้วก็เพิ่ม กากน้ำตาลไปทั้งแกลลอนเลยก็เป็น20 กิโลกรัมแล้วก็เพิ่มวัสดุหมักเข้าไป ทำไม่ยากนะไม่เป็นไรถ้าทำแล้วแบบว่าไม่เข้าใจก็อ่านที่ด้านหลัง
อากาศมันดีนะเนี่ย 14ก็คือ ซองหนึ่งนะคะก็คือฉีกทำได้1ไร่เนาะก็ฉีกซองนะคะผสมน้ำ 50 ลิตรเนาะแล้วก็
อืม อ๋อรู้
คนให้เข้ากันนะคะประมาณสัก10นาทีถึง20นาทีเนาะแล้วก็เอาไปฉีดพ่นได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นไตรโคเดอร์มาเหมือนกันเนาะเป็นอันที่
อืม
กรมพัฒนาที่ดินทำมาเพื่อให้เกษตรกรใช้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ต้องไปรอก็คืออันนี้ฉีกซองใส่น้ำ ฉีดพ่นได้เลยค่ะอันนี้ใช้ได้1ไร่นะคะซองหนึ่ง
ซองตัวเนี้ยมี 80 กรัมนะคะ ผสมน้ำ 50 ลิตร แล้วก็ใช้ในพื้นที่1ไร่นะคะ เป็นฉีดพ่นหรือว่าลดไปกับดินก็ได้ค่ะ
ถ้าฉีดซองแล้วเหลือแล้วก็พับได้ไหมเนี่ย
เขาแนะนำให้ใช้ในครั้งเดียวหมด แต่ว่ามีคนบอกว่าเก็บได้ ถ้าแบบพื้นที่เราไม่ถึง1ไร่
อ๋อ พับ
ก็เก็บ
ถ้าพับก็
ซอง
แล้วก็ใส่ไปในขวดอะไรก็ได้ค่ะ
คือเก็บไว้
ก็ปิดฝา
อืม
ต้องใส่ตู้เย็นไหม
ตู้
ไม่ต้อง ข้างนอกก็ได้เนาะโอเคค่ะ เพราะว่าเขาเคยใช้
หนูเห็นคนบางคน
ไม่
เพราะ
เก็บ
ให้น้ำ
หนูไม่เคยใช้
ตู้เย็น
เข้าแล้ว
ค่ะ ก็เก็บไว้ได้
เออ
แต่ว่าอย่าเก็บไว้นานสัก
พี่เคยได้จากตอนที่ว่าหัวหน้าคนเก่าเขาให้ไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมดอายุแล้วทั้งนั้นเลยอ่ะ
พวกนี้ใช่ไหมหมดอายุก็ใช้ได้
เออ
จะให้ได้
ค่ะแต่ว่าก็เพิ่มปริมาณไปหน่อย
เออ
เพราะว่า
เออ
ของพวกนี้เราจ้างผลิตบริษัทเขาจะต้องแบบว่าตีวันหมดอายุไว้งั้นจำหน่าย
อืม
อืม
ไม่ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามันหมดอายุไปแล้วพี่ก็เพิ่มไปสัก2ซองก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าปกติอย่างปุ๋ยหมักพี่ไม่ได้ทำถึง1ตันอยู่แล้ว
อืมอืม
พี่อาจจะทำ100-200กิโลกรัมก็ใช้ไปหมดซอง ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
มันก็แค่ถ้าหมดอายุมันก็แค่เหมือนจุลินทรีย์มันลดจำนวนลงเฉยๆแต่มันยังใช้ได้อยู่ค่ะ
อืม
ก็อันนี้ทำง่ายๆค่ะ ก็คือแบ่งอันนี้เนาะประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะ5ช้อนโต๊ะ ไม่ใช่ช้อนโต๊ะนี้นะคะ คืออันนี้คือช้อนกินข้าวเนาะช้อนกลางหรือว่าบางคนเรียกช้อนสั้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้า5ช้อนโต๊ะคือ5ช้อนโต๊ะที่เป็นพวกทำเบเกอรี่อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็น
อืม
พวก
ช้อนตวง
ใช่ค่ะ เป็นถ้วยตวงอะไรเงี้ยนะคะ ช้อนตวงเลยอะค่ะ ที่เป็นมาตรฐานไซส์มาตรฐานนะอันนั้นก็คือประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะ
หนูวางมั่งนะพี่
แต่ว่าถ้าช้อนสั้นๆอย่างนี้เนาะหนูแนะนำว่าประมาณ8ช้อนนะคะ8ช้อนนี้8ช้อนสั้นนะคะ
อืม แก้ว
ไม่แนะนำให้ใช้ช้อนยาว
ยังไม่ได้
ให้ ใช้ช้อนนี้นะคะ เพราะว่าหนูลองตวงแล้วว่าประมาณ8ช้อนกำลังดีนะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ก็คือไข่ไก่ไม่ว่าจะฟองไหนฟองเบอร์ไหนก็ได้เหมือนกัน
อืมแม่
1 2
เอาใส่ลงในไข่นะคะแล้วค่อยเติมในน้ำ
น่าจะเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดแล้ว
ใส่ลงในไข่ 8 ช้อน
ประมาณ 8นะคะเมื่อกี้หนู
ต่อน้ำ1ขวด ขนาดขวดนี้
ค่ะ อยากดมได้นะคะ
ลิตรครึ่งนะคะ
อ๋อ มันคนเราเหม็นไม่เท่ากัน
มันกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ไข่1ฟอง
เนี่ยค่ะ
พอดอ15 8 ช้อน
ไม่เคย
ค่ะ3ขวดน้ำเปล่าค่ะ จะแบ่งได้ทำอีกได้3ขวดนะคะ วันนี้
ใช่ขวดลิตรครึ่งค่ะ
มีให้พี่กับป้า
ใช่
คนละ1ชุด
ก็คือขวดเนี้ยค่ะทำขยายได้3ขวดใหญ่ที่เราทำไป
กินอะไรก็ได้
แล้วพี่จะได้ไอ้พวกกันนี้บ้างไหม
ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ทุกคน
ได้ค่ะ
เขย่าแบบนี้
ตัวนี้ได้ทุกคน แต่ว่าสำหรับถังที่เป็นชุดเนี่ยจะได้แค่
ให้มันผสม ไม่ใช่เขย่าข้างบนมันจะเป็นฟอง
คนที่มีชื่อในปีที่แล้ว7 คนนั้นให้เดี๋ยวให้ป้าพวงดูว่าใครมีชื่อก็แบ่งถังนี้ไปได้
อ๋อได้ได้ ค่ะ
แต่ส่วนของพวกนี้ไม่มีชื่อก็เอาไปใช้ได้ค่ะ แล้วถ้าใช้แล้วตัวไหนใช้ดีหรือชอบหรือมันหมดก็แจ้งป้าพวงได้เดี๋ยวหนูเอามาให้ไว้ที่บ้านป้าพวงหรือว่า
โอเค แล้วพี่ไปเอาที่
ถ้าพี่เข้าไปในเมืองก็เข้าไปหาหนูได้เข้าไปได้เหมือนกัน
เออ พี่ไปรับที่พัฒนาชุมชนศรีประจันเขาบอกไม่ได้ให้ไปเอาที่สำนักงานเกษตรจะมีไหม
สำนักงานเกษตรมีค่ะหนูก็ไปฝากพี่เขาไว้เหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีตลอดเหมือนที่พัฒนาที่ดินที่อยู่ที่
อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
พลาสติกเหล็ก
จะดึง
ได้ได้
ตรงนั้นแต่ว่าที่เกษตรอำเภอก็มีหนูก็ไปฝากไว้แต่ว่าถ้าอย่าง
สามคนที่ไม่มาก็คือ ช่าง
อืม
ตรงเกษตรอำเภอของหมดเขาก็จะโทรมาแจ้งแต่ว่าอาจจะมีช่วงที่มันขาดบ้างหนูไม่ได้เข้าไปอะไรค่ะก็มี
อืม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 
เจี๊ยบใส่เข้าระบบ
หรือว่าถ้าใกล้กว่านี้ก็บ้านป้าพวงก็ได้
ไปให้กันนะ
ถ้าป้าพวงแจ้งหนูก็มาฝากไว้ให้ได้
ไม่เต็มใจจะมาแล้ว
ได้
ค่ะ
เรียกของมากมายอะไร
อืม
มีคำถามไหมคะ